ส่งเลย พระเจ้าเป็นความรัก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  เมื่อแสงจันทร์ลีลาในเวลาราตรีฉันคิดถึงพระเจ้าพระบิดา ฉันรู้ว่าพระองค์ทรง อยู่ที่ใครคะลูก เอาออกมา ชื่อน้องอะไรคะ น้องอะไรคะลูก น้องฝ้าย อ้าวชื่อน้องฝ้ายนะคะน้องฝ้ายจะมาร่วมกันจับฉลาก มันมีฉลากอยู่5ใบนะคะแล้วก็ทำตามฉลากที่คุณครูบอกนะคะว่าคืออะไรอ่ะขอแป้งหน่อยค่ะ อ่ะคุณครูพี่เอเชิญเลยค่ะ เชิญหยิบหนึ่งอันนะคะลูก เปิดอ่านสิคะ
ปึ๊บ รับของขวัญได้ที่ ว่า รับลูกอมได้ที่คุณครู2 เม็ดแล้วแจกให้คุณครู1 เม็ด
ตัวเองก็จะเหลือ1เม็ด <laughs> คุณครูทำไมคุณครูน่ารักอย่างนี้ลูกอมอยู่ไหนคะลูกอยู่ที่คุณครูพี่หนิง ลูกอมนะคะได้2เม็ดแต่ต้องแบ่ง คุณครู1เม็ดโอ้ยหนูเลือกเลยลูกหนูจะรักคุณครูคนไหนหนูแบ่งได้เลย2เม็ดค่ะหนูก็ให้คุณครูคนไหนก็ได้ค่ะ1อันให้คุณครูคนไหนหนูเลือกเลยลูกคุณครูคนไหนคุณครูพี่หนูนาอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ อยากได้อยากได้พี่หนูนาพี่คุณครูพี่เอคุณพี่หนิงคุณครู โอ้ยไม่ใช่นะคุณพ่อ หนูเลือกเลยลูกมี3คนให้ใคร ให้ใครคะตัดสินใจไม่ถูก โอ้ยให้คุณครูพี่เอ โอเคขอบคุณนะคะอ้าวเข้ากลุ่มได้ พร้อมไหมคะพร้อมไหม โอ้ เอาแป้งต่อแป้งต่อ พระเป็นความรักพระเจ้าเป็นความรักพระเจ้า จับฉลากเลยชื่อน้องอะไรลูกชื่อน้องอะไรคะ ชื่อเล่นชื่อว่าน้องไม้นะคะน้องไม้จับหนึ่งฉลาก สูงๆหน่อยเอื้อมมาเอื้อมมาเอื้อมมา อะไรเนาะเป็นอะไรเนาะ ไหนเนี่ย เปิดหน่อยสิครับอ่านว่า อ่านไม่ออกพี่นะอ่านให้ เอาแป้งทาให้เพื่อนที่มาด้วยกันเยอะเยอะ โอ้ยใครเป็นเพื่อนใครเป็นเพื่อน ใครเป็นเพื่อน ใครน้องไม้เลือกใครเป็นเพื่อนสนิทอ้าวขอแป้งหน่อยลูก ขอแป้งหน่อย เพื่อนสนิทค่ะค่ะ คนไหนน้องไม้เลือกมาลูก เลือกไปตรงกลางสามคน
เริ่มมาน้องไม้เริ่มมา3 คน
เอาเร็ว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  เอาสามคนสามคนน้องไม้ลูกเอาสามคนใครโดนเลือกแล้วสามคนอยู่ตรงกลาง อยู่ตรงกลางลูก โนอาไม่ได้เลือก อ่ะโอเค ไม่เป็นไรครบแล้วลูกครบแล้วสามคนโนอาขอแป้งคืนหน่อยลูกแป๊บนึงอุ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเอา แย่แล้วพี่เอไม่ได้แป้งครับ อย่าเพิ่งแย่งน้องอย่าเพิ่งแย่งน้อง stop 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 หยุดหยุด ให้โนอาทาแป้งให้ โนอาเปิดแป้งเปิดแป้ง อ่ะแบมือมาน้องมาแบมือมาแบมือมาโนอาครับปะแป้งครับ อาเท เท สองมือสองมือ อ่ะไปทาแป้งให้ถึงให้เลยอ่ะทา ทาเลยค่ะทาเลยน้องไม้ทาลูกทาหน้าให้เพื่อนเอาขาวขาว อ้าวโอเคโอ้พอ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  พอ พอแสบ เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงไปเก็บก่อนนะ เก็บก่อนอ่ะโอเค พร้อมจะสนุกต่อหรือยังคะ ยังมีสลัก